ต้นนี้ผมก็เดินทางมาใกล้ถึงวัดนะครับวัดคลองมอนก็อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว รถรถก็เริ่มเยอะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับผม ว่าข้างในมีอะไรมั่งเดี๋ยวเรา เข้าไปดูกัน นี่ก็มีโรงทานนะครับผมแจกน้ำมันพืชเดี๋ยวผมนะ ครับผม ป้าแกเอาน้ำมันพืชมาแจกเป็นโรงทานเลย คุณครับ เช่นกันนะครับป้า มีขนมมีนมเนยด้วยครับผม ครับเป็นบรรยากาศเนี่ยผมก็ได้น้ำมันพืชมาแล้วหนึ่งขวด ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึง วัดคลองมอนแล้วครับผมนู่นเดี๋ยวผมจะไปเข้าตรงประตูนู้นนะครับ คนก็เริ่มทยอยมาครับ เราเข้าไปข้างในกันครับ นี่ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้ว
ก็ง่ายตกใจจริงและผมก็ประกาศให้เดือดนะครับประกาศเลื่อนรถเนี่ยนะสองกไก่ขอสถาน เจ็ดศูนย์สามเก้า
ก็มีขบวนต้น ดอกเงิน
ไปที่รถของท่านเดี๋ยวนี้เลยนะครับไปที่รถด้วยแล้วสองกไก่ขอสถานเจ็ดศูนย์สามเก้าเดี๋ยวผมประกาศให้เรื่อยๆพี่จ๋าถ้ายังไม่มารบกวนมาบอกนะสี่กไก่ด
ต้นกฐินต้นกฐินนะ เนี่ย บรรยากาศข้างใน
หนึ่งหนึ่งหกเก้ารับจากตุ้ง
อ่าใครที่อยากได้ถุงดำ มาแล้วถุงดำอยู่ที่ผมเนี่ยมารับได้เลย <laughs> ครับ ใครอยากได้ถุงดำมารับเลย เอาแม่รวมบุญกันหรือยังจ๊ะ
เดี๋ยวผมมา
เอาแวะก่อนแวะก่อน
เข้าชมบรรยากาศ
โอ้โห นักบุญเริ่มแน่นแล้วอาหาที่นั่ง ที่พักผ่อนกันก่อนนะครับ ตอนนี้แต่กระสันสั้นเซ็นมาจากโรงทาน
ผู้อาศัยรวมถึงพระที่ขอบคุณมากครับอนุโมทนาครับนี่นะครับเห็นไหมครับตอนนี้จ้า นี่อยู่เยอะเลย มาเลยครับมาเลยอนุโมทนาสาธุจ้า อนุโมทนาสาธุอาจารย์ตุ้ม
อ้าวกุญแจ
ทานเยอะมากครับผมคนก็เยอะ คนก็เยอะตามไปด้วย
เอามาเจ้าแม่ มามามา ร่วมบุญกฐินสามัคคี
โรงทานก็เยอะคนก็เยอะนี่อันนี้เขาก็จะมาทำโรงทานกัน
นะเชิญเลยครับ มา หนักบ้างน้อยบ้างเอาสตางค์มาติด
แต่ยังเขายังไม่แจกนะ ให้ชมบรรยากาศ
มาเอาแม่เอามาครับ หนึ่งร้อยบาท
คนเยอะจัด
นับ
เป็นลูกชิ้นทอด
พุ่มดอกไม้พุ่มดอกไม้
เป็นไอศครีมไอศครีม
แวะเลยนะครับแวะกันเลย
จะเป็นน้ำดื่มครับผม
จ้า แล้วไปเห็นแล้ว
เป็นขนมจีนน่าทานครับ น่าอร่อย
เอาแวะมาแวะมา
<laughs> เป็นน้ำดื่มครับผมน้ำ
นะแจกเลยเป็นของที่ระลึก
น้ำ เจ๊ก
จากวัดคลองมัน
น้ำกระเจี๊ยบอะไรพวกนี้นะ
ถึง
เดี๋ยวผมขอดื่มน้ำ
ใจรับด้วย
เอานี้ให้ผมแก้วหนึ่งครับผม
เลย
ครับ ขอบคุณครับ ได้น้ำมาแล้วหนึ่งแก้ว ต้มจืดหม้อใหญ่ครับผมดูหน้าตาน่ากินนะ
เศรษฐี ซบเซาเศร้าโศกโลกทุนหนึ่งพันบาท
เดือด นี่คนเยอะคนเยอะ โรงทานก็เยอะ
แต่จะเข้าขบวนแห่ก็อุ้มเอาไว้เลย ไม่ได้ผัดไป ถ้าบูชานะครับ แวะกันเลยจ้า ตอนนี้แน่นขนาดนี้บนศาลาบำเพ็ญกุศล ใครจะทำอะไรเอามา
ต่อต่อแถวกินกินก๋วยเตี๋ยวครับผมนี่เนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวกำลังมาเดี๋ยวผมนะ ลองลองไปกินกับเขาดู ในที่สุดก็ถึงคิวเราครับผม เนี่ยผมเอาแห้งได้ครับผม เอาแห้งได้ ครับ หาที่กินก๋วยเตี๋ยวกันครับเนี่ยได้เส้นเล็กแห้งเดี๋ยวผมไปหาบางนั่งกินอยู่แถวนี่แหละครับผม ตีมกันครับ แถวไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ พอมีลุ้นมีลุ้น มากินไอติม
ครับขออนุโมทนาในบุญในกุศลนะครับสำหรับ
เดี๋ยวไปกินขนมจีนครับผม
มีโรงทาน
เนี่ย
คือมีทุกอย่างพี่ขอให้มีทุกอย่างพี่
แถวไม่ยาวเท่าไหร่ ขนมจีนน้ำยาไปลองดู
สำหรับในส่วนของวัดปรกรวยพันล้านนะจ๊ะ สาธุเรียนเชิญได้เลยจ้ะ รุ่งเรือง
ให้ประสบความสำเร็จ
จ้า
สมความปรารถนาของท่านกันแล้วกัน
นี่แหละครับ
เดี๋ยวเรามาดูขบวนแห่
เช็คเช็คทดสอบ สวัสดีจ้า นางฟ้าจ๋าส่งเสียงหน่อยแล้ว รับความกรุณาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสและคณะกรรมการ ให้มาร่วมบุญร่วมกุศลในการแห่กฐินในวันนี้ แม่บัวกลางบึงที่อยากจะดึงสักสองดอก เป็นรองจะพูดยังไงเธอเพลอใจรักและมองวาสนาพี่ต้องแรง